เยอะแล้วจาก 30,000เหลือ8,000
ใช่
บาทนี่ถ้าเกิดว่าสวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ยินดีด้วยเป็นเคสรีไฟแนนซ์บ้านรวมหนี้นะครับถามนิดนึงเคสเนี่ยพี่เคยมายื่นกับผมแล้วปีก่อนโทรมาปรึกษา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วก็ตอนนั้นติดปัญหาเรื่องว่ารายได้น้อย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็เลยยังไม่ยื่นต่อกันใช่ไหมพี่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ประคับประคองชีวิตตอนนี้มายังไงครับ
ก็ หนูก็จ่ายก็คือเหมือนเดิมค่ะจ่ายขั้นต่ำหมุนไปเหมือนเดิมแต่ว่าโชคดีที่ว่าตอนต้นปีโอทีเริ่มมีขึ้น
อืม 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 อืม
เราก็เลยมีรายได้ตรงนี้เข้ามาค่ะก็เลยตัดสินใจทักมาที่เพจอีกรอบหนึ่งใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม อีกรอบหนึ่งรอบที่สอง อ๋อ
ค่ะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย <laughs> ผมก็คุ้นๆชื่อเคสนี้อยู่นะอ่า
ค่ะ เพราะว่ารอบแรกถ้าคือจะบอกว่าชอบทีมงานตรงที่ว่าคือถ้าเรายื่นไปแล้วคือมัน หักลบกันแล้วเราไม่เหลืออะไรเลยอย่างเงี้ยก็คือหยุดไว้ดีกว่าคือเราไม่ทำดีกว่าอย่างเงี้ยที่ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นที่คุยกับคุณแม็กคุณแม็กบอกมาอย่างนี้ค่ะ
อืม อ๋อคือคิดให้เลยตอนนั้น อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยนั่นแหละก็เลยโอเคเราก็หยุดไว้ก่อน
อ่า
ก็พอกลับมาอีกรอบนี้ก็คือก็มาคิดคำนวณแล้วก็เลยต้องตัดสินใจทักเข้ามาในเพจอีกรอบหนึ่งใช่ใช่
อ่า อ๋อ เราได้ปิดหนี้ในระบบไปน่าจะแสนกว่าบาทใช่ไหมพี่
130,000 เกือบใช่ค่ะเกือบ 140,000
130,000เนาะ แล้วก็เหลือเงินส่วนต่างไป
ใช่ค่ะ
เยอะอยู่
ก็เยอะก็ถือว่าเยอะนะสำหรับหนูก็
สำหรับพี่เยอะแล้วจาก 30,000เหลือ8,000
ใช่
บาทนี่ถ้าเกิดว่าวันเนี้ย
ค่ะ อืม
เราไม่เจอกันแล้วพี่จะทำยังไงต่อ
ก็คงจะเหมือนเดิมอะค่ะก็จ่ายขั้นต่ำไปจ่ายไปกดออกมาวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนที่วนมาตอนแรกๆอืม
ใช่ใช่ เป็นอยู่อย่างนี้มาโหหลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วใช่ไหม
ใช่เป็น10 กว่าปีแล้วถ้าจะเอาตามความเป็นจริงใช่ค่ะตั้งแต่กดออกมาแล้วก็คือโปะเข้าไปก็เอาออกมาหมุนเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมอะค่ะมันไม่จบ
โอ้โห เออ เออ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นหลายๆคนเลยเห็นที่พี่ชายบอกอยู่
ใช่อืม
คือจุดเริ่มต้นนี่แหละจากบัตรหนึ่งบัตรนี่แหละอ่า
ค่ะ อืมและระหว่างทางก็ไม่มีการเรียกเก็บไม่มีอะไรคือแบบ
อ่า
ใช่อย่างของหนูทำไปก็ มันก็ไม่ถือว่าติดอะไรเอกสารอะไรก็แบบครบครบครบอย่างเงี้ยก็ถือว่าเร็วค่ะ
อ่า อ่าอ่า ถือว่าเร็วเนาะ
ใช่
อ่าก็ผมไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรระหว่างดำเนินการก็คือจ่ายตอนจบผมทำงานสำเร็จถึงจ่ายค่าดำเนินการตามที่ตกลงกันตั้งแต่ตอนแรก
อืมใช่ ใช่ หนูประทับใจตั้งแต่รอบแรกเพราะว่าถ้าเป็นบางเอเจนต์ทั่วไปใช่ไหม
อืม
ถ้าเอาตามหลักเขาก็อาจจะ คือปิดได้เท่านี้เราไม่หมดเราไม่โล่งอ่ะแต่ก็คือ
อืม
เขาก็คงจะแนะนำให้เราทำ
อืมอืม
อันเนี้ยหนูประทับใจรอบแรกเลย
อืม
อันนี้คือประทับใจจริงๆแต่ทางของคุณแม่คือโทรมาอธิบายโทรมาคุยว่า
อืม
ปิดไปพี่ก็ไม่เหลือตรงนี้ตรงนี้นะได้ปิดแค่เนี้ยถ้างั้นก็คือยังไม่ต้องทำดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม อืมอืมอืม
อันนี้คือประทับใจ
อ๋อ
รอบแรกเลย
ขอบคุณพี่มากฝากแนะนำต่อด้วยนะอ่าจ้าจ้าพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ